สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันคุณนางนันทรัตน์ ชาญชูวงศ์ค่ะ วันนี้นะคะ คุณนางมีเรื่องราวดีๆ จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้หลักล้านให้กับทุกท่านได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณสมบัติในตำแหน่ง Star ที่หลายๆ คนในครอบครัวอินดีมเนี่ยนะคะอยากจะไขว่คว้ามาทำไมทุกคนถึงอยากจะไขว่คว้ากันมานะคะ มาดูเลยนะคะว่าถ้าเรามีคุณสมบัติครบนะคะในการเป็น Star ได้เนี่ยเราจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับใครก็ตามนะคะที่ทำคุณสมบัติ Star ได้ อย่างแรกเลยนะคะ ท่านจะได้รับรายได้เขาเรียกว่า All Sale นะคะ All Sale Partnership Bonus 1% หรือเขาเรียกว่า 1% จากยอดขายทั่วโลกนะคะ 1% จากยอดขายทั่วโลกเนี่ยคืออะไร เอาง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ ถ้า บริษัทอินดีมกรุ๊ปเนี่ยนะคะมีการขายสินค้าออกไปนะคะ กระจายสินค้าออกไปเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ บริษัทจะดึงออกมายอดเนี่ยนะคะ 1% สมมุติว่าบริษัทขายได้สัก100 ล้าน 1 ล้านบาทเนี่ยนะคะ บริษัทจะดึงออกมาค่ะ เพื่อที่จะให้กับผู้ที่ทำคุณสมบัติ Star ครบ เอาจริงนะคะ วันนี้ธุรกิจอินดีมกำลังเติบโตมากๆค่ะ ใครก็ตามนะคะที่ได้เข้าร่วมธุรกิจกับอินดีมถือว่าโชคดีมากๆค่ะ และ 1% ที่ว่านี้นะคะ เป็น 1% ที่ไม่ได้น้อยเลยนะคะ มองภาพให้เห็นนะคะว่า 1% ที่เราจะได้คำว่ายอดขายคือทั้งบริษัทเลยนะ ทั้งหมดของบริษัทนะคะเขาดึงมา ถ้าเปรียบเทียบเมื่อก่อนนะคะ ในการทำธุรกิจเนี่ยหลายๆ คนมุ่งเป้าไปที่เขาเรียกว่าเงินประจำตำแหน่ง เริ่มต้นจากตำแหน่ง Millionaire ขึ้นไปเนี่ยจะได้เขาเรียกว่าได้เงินประจำตำแหน่งทุกเดือนค่ะนะคะโดยบริษัทเนี่ยจะดึงมา 3% แต่ 3% ที่ว่านี้กว่าที่จะได้กันนะ ทุกคนจะต้องมีรายได้สะสมตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ แล้วจะต้องมีการสร้างคนที่เราแนะนำตรงเนี่ยค่ะซ้าย 1 คนขวา 1 คนเนี่ยเป็น manager นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ไปตลอดเลยนะคะ แล้ว 3% ที่ว่าเนี่ยจะต้องแบ่งเฉลี่ยเหมือนเอาเค้กก้อนกลมๆมาก้อนหนึ่งแล้วแบ่งเฉลี่ยนะคะ ให้กับทุกตำแหน่ง โดยแบ่งเฉลี่ยในแต่ละตำแหน่งเนี่ยในเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันนะคะ แต่วันนี้ค่ะ 1% ยอดขายทั่วโลกตัวนี้มาให้กับคนที่ทำคุณสมบัติ Star ท่านนึกดูดีๆนะคะว่าวันนี้ท่านเข้ามาร่วมธุรกิจกับอินดีมเนี่ยแล้วได้ตำแหน่ง Star ท่านได้รับสิทธิ์ที่ได้เข้าไปแบ่งเฉลี่ย เขาเรียกว่ายอดเงินกองนี้ มันโคตรง่ายค่ะ เดี๋ยวไปกับคุณนางให้จบนะคะ แล้วจะรู้ว่าทำคุณสมบัติเนี่ยมันง่ายขนาดไหนนะคะ ช่องทางที่2นะเขาเรียกว่ารับรายได้ All Sale จาก Skill Up Demi Skill Up Demi คืออะไร วันนี้ค่ะแพลตฟอร์มของ Indeem เนี่ยนะคะมีหลายรูปแบบมากๆเลย อีกตัวหนึ่งที่บริษัททำขึ้นมาก็คือเป็นรูปแบบของเป็นแหล่งรวบรวมคอร์สออนไลน์ค่ะนะคะแหล่งรวบรวมคอร์สออนไลน์เพราะว่าทุกวันนี้นะคะท่านจะปฏิเสธไม่ได้เลยเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะเข้ามามีบทบาทมากๆเลยนะคะ และวันนี้ค่ะ Indeem Group ก็ทำแหล่งรวบรวมเหมือนกันรวม คอร์สออนไลน์ต่างๆ เข้ามาอยู่แล้วก็ ถ้ามีรายได้เนี่ยนะคะก็นำรายได้ส่วนนี้นะคะมาแบ่งเป็น All Sale ให้สำหรับผู้ที่ผ่านคุณสมบัติ Star เช่นเดียวกันนะคะโอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะอันนี้คือรายรับช่องทางที่2นะคะต่อไป3ท่านจะได้รับโอกาสในการสร้างคอร์สนะคะที่ว่าเมื่อกี้ คอร์สออนไลน์ใน Skill Up Demi ค่ะใครก็ตามที่เขาเรียกว่ามีศักยภาพมีความสามารถในการที่จะสอนนะคะวันนี้นะคะท่านเห็นในโลกออนไลน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะหลายๆคนเข้ามาเป็นโค้ชเป็นครูนะคะแล้วประสบผลสำเร็จมีรายได้กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะและอินดีมนะคะวันนี้ใครก็ตามที่ได้เข้าร่วม ทำคุณสมบัติเป็น Star ได้นะท่านมีโอกาสค่ะ พอท่านทำคุณสมบัติ Star ผ่านปุ๊บนะคะท่านสามารถที่จะสร้างคอร์สหรือคอร์สที่ท่านมีอยู่เนี่ยนำขึ้นมาอยู่ใน Skill Up Demi นะคะตัวนี้นะคะจะทำให้ท่านเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้อีกทางหนึ่งอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะและนะคะ4ก็คือสิทธิพิเศษในการที่เวลาที่อินดีมมีทริปท่องเที่ยวต่างๆการนับคะแนนนะคะสำหรับผู้ที่ทำคุณสมบัติ Star ผ่านก็คือจะนับคะแนนท่องเที่ยวนะคะแบบเดียวกันกับ Exclusive Club หรือ Silver ตรงนี้นะคะจริงแล้วเวลาที่บริษัทเนี่ยทำทริปขึ้นมาจะมีการเขาเรียกว่าเก็บสะสมคะแนนนะคะต่างๆเนี่ยนะคะถ้าท่านไม่ผ่านนะคะคุณสมบัติ Star ท่านก็จะได้เขาเรียกว่าเก็บคะแนนเยอะหน่อยนะคะทำยากหน่อยแต่วันนี้ค่ะใครก็ตามที่เข้ามานะคะแล้วผ่านคุณสมบัติ Star ตรงนี้นะคะท่านก็ทำคะแนนน้อยหน่อยเหนื่อยน้อยหน่อยค่ะท่านก็สามารถที่จะผ่านทริปท่องเที่ยวต่างๆของบริษัทได้เลยนะคะเหมือนกับ Exclusive Club กับ Silver เลยนะคะและสิทธิที่ 5 ที่ท่านจะได้รับในตำแหน่ง Star นะคะก็คือท่านจะสามารถซื้อบัตรงานแคมป์ค่ะเมื่อเวลาที่บริษัทอินดีมกรุ๊ปเนี่ยนะคะมีงานแคมป์ต่างๆนะคะคือเป็น แคมป์ที่รวบรวมผู้คนนะคะให้เราเนี่ยนะคะได้ไปพัฒนาศักยภาพต่างๆนะคะผู้ที่ผ่านคุณสมบัติ Star นะคะก็จะได้ราคาพิเศษเช่นเดียวกันนะคะเทียบเท่ากับ Exclusive Club แล้วก็ Silver เช่นเดียวกันเลยนะคะ อันนี้คือส่วนที่เขาเรียกว่าสิทธิเมื่อท่านผ่าน Star แล้วท่านจะได้รับนะคะและหลายๆคนคงถามต่อไปค่ะว่าแล้ว Star เนี่ยจะต้องทำคุณสมบัติแบบไหนถึงจะได้เป็น Star นะคะเรามาดูกันนะคะว่าการที่จะทำคุณสมบัติ Star ได้เนี่ยนะคะเราจะต้องเป็นยังไงอย่างแรกเลยนะคะตัวท่านเองผู้ที่จะทำคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ยนะคะก็คือท่านจะต้องเข้าร่วมธุรกิจหรือซื้อแพ็กเกจนะคะธุรกิจของเราเนี่ยนะคะด้วยไซส์ L นะคะคือการเริ่มต้นเป็นไซส์ L ตั้งแต่กำเนิดเลยคำว่าตั้งแต่กำเนิดคืออะไรคำว่าตั้งแต่กำเนิดเนี่ยก็คือ เข้ามาเริ่มเข้ามาปุ๊บซื้อแพ็กเกจไซส์ L เลยค่ะถ้าใครบอกว่าถ้าเริ่มด้วยไซส์ S ก่อนแล้วหลังจากนั้น up เป็นไซส์ L สามารถที่จะเป็น Star ได้ไหมทำคุณสมบัติ Star ได้ไหมไม่ได้ค่ะนะคะวันนี้นะคะในการที่ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษในการทำคุณสมบัติ Star ได้เนี่ยนะคะ ท่านจะต้องเข้าร่วมด้วยไซส์ L เท่านั้นนะคะ และ2นะคะท่านจะต้องมีรายได้สะสม 8,000 บาท โห 8,000 บาทคุณนางบอกเลยค่ะว่ามันโคตรง่ายค่ะในการทำรายได้คือเป็นรายได้ของเราด้วยนะคะเป็นรายได้ของเราทำสะสมเนี่ย 8,000 บาทเนี่ยโดยนับจากรายได้ที่เรียกว่า cycle เท่านั้นนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกับคุณนางนะคะว่าเป็นยังไงตัวท่านเองเข้าร่วมธุรกิจด้วยไซส์ L อินดีมเนี่ยใช้แผนการตลาดแบบ binary นะคะแล้วรายได้ตรงนี้เขาเรียกว่ารายได้องค์กรนะคะเป็นรายได้ช่องทางหนึ่งของอินดีมเลยนะคะเมื่อท่านเริ่มต้นด้วยไซส์ L นะคะ ท่านมีการบอกต่อค่ะหรือคนข้างบน upline ท่านโยนลงมานะคะสมมุตินะฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะท่านได้มา 1L ตรงเนี้ย L เนี่ยนะคะก็จะมี PV หรือคะแนนติดตัวนะคะสำหรับ L เนี่ยมี 5,000 PV และนะคะ แล้วสำหรับไซส์ L ท่านมีการบอกต่อนะคะเพิ่มอีกหรือตัวท่านเองแนะนำบอกต่อก็ได้หมดเลยนะคะ ได้มาอีก 1L นะคะฝั่งนี้ ตรงส่วนนี้ค่ะนะคะฝั่งนี้จะเกิดนะคะ PV ที่ขึ้นมาหาท่านเนี่ย 10,000 PV แต่ตอนนี้นะคะเมื่อท่านมีคะแนนเขาเรียกว่าฝั่งเดียวเนาะข้างเดียวท่านจะยังไม่ได้รับรายได้ค่ะนะคะรายได้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนะคะ สมมุติว่ามีไซส์ L ค่ะเกิดอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะเกิดขึ้นคำว่าไซส์ L ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านแนะนำตรงเองหรือคนข้างบนโยนลงมาหรือนะคะ คนที่ท่านแนะนำแล้วแนะนำต่อได้หมดเลยนะคะได้หมดเลยนะคะ เมื่อเกิดไซส์ L ขึ้นมาค่ะ ก็จะเกิดคะแนนหรือ PV ถูกไหมคะ จะเกิดคะแนนหรือ PV ของท่านอีกฝั่งหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ 5,000 PV ตรงนี้จะขึ้นไปหาท่านสังเกตไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นมีคะแนน PV เกิดขึ้นตรงนี้นะคะเอาคะแนนฝั่งอ่อนเนี่ยนะคะ 5,000 PV เนี่ยคูณด้วย 80% รายได้ที่ท่านจะได้รับตอนนี้นะเกิดขึ้นที่ 4,000 บาท 4,000 บาทแล้วนะแล้วก็หลังจากนี้เกิดไซส์ L ขึ้นมาอีกก็จะเกิดคะแนนหรือ PV ใต้ล่างท่านเนี่ยขึ้นมาอีก 5,000 PV นะคะเมื่อ 5,000 PV นะขึ้นมาหาตัวท่านเองนะคะตอนนี้ท่านจะมีคะแนนหรือ PV รวมแล้วเนี่ย 10,000 PV 10,000 PV เนี่ยรายรับ 10,000 PV คูณ 80% บริษัทเราจะคูณ 80% นะคะรายรับที่ได้ของท่านก็คือ 8,000 บาท เนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะ รายรับของท่าน 8,000 บาท ท่านก็ได้คุณสมบัติ Star เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ท่านสร้างรายได้ง่ายๆ โคตรง่ายค่ะ และเมื่อท่านทำคุณสมบัติ Star ผ่านโดยการที่ท่านได้รับรายได้ 8,000 แล้ว เมื่อท่านได้รับรายได้ 8,000 ท่านจะต้องมีการซื้อซ้ำ 200 PV ตั้งแต่เดือนแรกที่ท่านขึ้น Star เลยนะ ตรงนี้นะคะคุณอาอธิบายให้ฟังนิดนึงว่า บริษัทอินดีมกรุ๊ปเนี่ยจะจ่าย 1% จากยอดขายทั่วโลกให้กับท่านเนี่ยเป็นไตรมาสค่ะ คือ 3 เดือนจะจ่ายครั้งหนึ่ง แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าไม่ได้ซื้อซ้ำจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าท่านไม่ซื้อซ้ำเดือนใดเดือนหนึ่งใน 1 ไตรมาสนะคะ ในไตรมาสนั้นท่านก็จะไม่ได้รับรายได้แค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าไตรมาสถัดไปนะคะ ซื้อซ้ำทุกเดือนก็จะได้รับรายได้ 1% จากยอดขายทั่วโลกเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าหากไม่ได้รับรายได้ 2 ไตรมาสติดกัน ท่านก็จะไม่ได้รับรายได้ 1% จากยอดขายทั่วโลกเนี่ยตลอดไปเลยนะ ขาดการได้รับรายได้ตรงนี้นะคะ สรุปง่ายๆก็คือเราซื้อซ้ำทุกเดือนค่ะ เดือนละ 200 PV แค่นั้นเองนะคะ เราก็จะได้รับรายได้ 1% จากยอดขายทั่วโลก เป็นยอดที่บอกได้เลยนะคะ ว่าเป็นยอดที่มหาศาลมากๆเลย และการทำคุณสมบัติ Star ที่ว่านี้นะคะ ท่านจะมีระยะเวลาในการทำเนี่ยเพียงแค่ 31 วัน นับตั้งแต่วันที่ท่านสมัครเท่านั้น อย่างที่บอกค่ะว่าการทำคุณสมบัติ Star เนี่ยโคตรง่าย แต่บอกได้เลยค่ะว่าสิ่งที่ท่านได้รับเนี่ยไม่ได้น้อยเลยนะคะ เป็นรายรับที่มหาศาลจริงๆ และที่สำคัญนะคะ Star เนี่ยท่านคือ partner ค่ะ ท่านคือเจ้าของอินดีมร่วมกับพี่ก้องเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นค่ะ ต้องรีบไปคว้ากันเลยนะคะ รีบไปทำคุณสมบัติ Star ให้ได้นะคะไงคุณนางเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะสำเร็จไปด้วยกันนะคะ คุณนางก็ขออนุญาตแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้คุณนางขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ